หญิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ เก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมง ชมธรรมชาติยามเย็น ตอนทุ่มกว่าๆสวีเดนนะคะ ว้าว สวยงามมากๆ สวัสดีค่ะ โอ้ย ไลฟ์ผิดเวลาหรือเปล่าคะเงียบจัง ยินดีต้อนรับนะคะ Saranya Thaemphudsa หญิงไทยในสวีเดน เดี๋ยวเรามารอชมแสงเหนือด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแสงเหนือแล้วนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสองท่านแรกนะคะ ขณะนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ขออภัยนะคะ ก็อยากไลฟ์โชว์เนาะ ท้องฟ้ามันสวยนะคะ ชมเพลินๆเนาะ อ่า อากาศก็ สิบเอ็ด องศาเองนะคะวันนี้ โอ้โห สามท่านแรกมาแล้วค่ะ ชมท้องฟ้าสวยๆนะคะ เดี๋ยวชมไปด้วยกันเนาะ <laughs> มองท้องฟ้าขับรถตกถนนนะ ไม่ตกนะคะ ทุ่ม ทุ่มกว่าๆนะคะ ทุ่มสิบแปดนาทีนะคะ โอ้ โอ้ย โอ้โห สวยงามมากนะคะ อ้าว เข้ามาแล้ว โอ้โห สวยมากเลยนะคะ ภาพนี้ไม่ได้เอาลง <laughs> ไม่ได้เอาลง เอ่อ เรียกอะไรนะ หน้าปกนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆ มาแล้ว มาแล้วค่ะ เป็นอะไรที่แบบ อือหือ เออเออ วันละ วันละสา วันสานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สี่ท่านแรกนะคะ โอ้ย ที่ไหน ที่สวีเดนค่ะ ลูเรียวสวีเดน สวีเดน สวีเดน เข้ามาช่วยกด love กดไลค์ กดรัวๆเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ <laughs> ที่นี่สวีเดน ท้องฟ้า โอ้โห วันนี้นะคะ จัดจ้านมากๆ สวยงามนะคะ มากับเพื่อนหรือเปล่าคะ มีใครมาด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ก็ทุ่มกับสิบเก้านาทีนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน โอ้ ท้องฟ้า โอ้โห งามมากๆ <laughs> ทุ่มกว่าแล้ว เห็นท้องฟ้าสวยนะคะ ก็เลยไลฟ์หน่อยนึงเนาะ ธรรมชาติยามทุ่มกว่าๆสวีเดนนะคะ แสงเหนือกำลังขึ้นพรึบเลยนะคะ ช่วงนี้ อากาศก็แค่สิบองศาแล้วนะคะ โอ้โห ท้องฟ้า สิบองศา สิบองศา ขอบพระคุณค่ะ ที่เข้ามาทักทายนะคะ ก็ขออภัยนะคะที่ไลฟ์ไม่ได้เป็นเวลานะคะ เห็นสวยธรรมชาติสวยก็เลยไลฟ์นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ท่านยังใดยังไม่นอนก็แวะมาเป็นกำลังใจสักแป๊บ ไลฟ์นี้ไม่นานนะคะ ไลฟ์นี้จะไลฟ์แค่แป๊บๆนะคะ ไลฟ์สักสิบห้านาที ยี่สิบนาทีนะ ชมท้องฟ้าสวยๆ เอาตรงนี้แล้วกันนะคะ เอาท้องฟ้าสวยๆตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่เลย <laughs> แต่แข็งแรงแง่ง ขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะ โอ้โห เริ่มเย็นแล้วนะคะ สวีเดนเริ่มหนาวแล้ว ตรงนี้นกก็ชอบมารวมตัวกันนะคะ เวลาหน้า อ่า สวัสดีค่ะ คุณพี่เอ สวัสดีค่ะ น้องสาวสวยงามมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อุ้ย ลมอะไรหอบมาเนาะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่สาว สบายดีนะคะ อ้าว วันนี้สรัญญานั่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ท้องฟ้าแบบเป็น เดี๋ยวพาออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยินดีต้อนรับแปดท่านแรกนะคะ พี่สาวพี่สาว สบายดีนะคะ คิดถึงคิดถึงค่ะช่วงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะโอ้ย โอ้ยไปข้างนอกแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อทางนี้ก็สวยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ ที่นี่เขาเรียกเบียนดีนนะคะ ชื่อหมีอ่ะ หมู่บ้านหมีนะคะ โอ้ยปิดเสียงขอโทษนะคะ โอ้โห พูดยาวเหยียดเลยนะคะ โอ้โห แล้วจะรู้ไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับค่ะ ว่าจะลงไลฟ์แล้วนะคะเนี่ย <laughs> พูดยาวเหยียดอยู่คนเดียวนะคะ โอ้ย ปิดเสียงลืมไหม ลืมเปิดเสียงนะคะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดนนะคะ อ่าอ่าอ่าขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบพระคุณทั้งสามท่านที่เข้ามา คอมเมนต์นะคะ กด love กดไลค์ให้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสี